สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดแปด เฮาวันนี้เฮาทำอะไรบ้าง มาเบิ่งกัน อันดับแรก ซื้อพลังงาน เฮาซื้อ ห้าสิบ ได้ซื้อเก้าสิบไปสองเทื่อ แล้วก็ป๋องม่วงสองครั้ง ร้อยเพชรพอดี ก็สิเป็นสองร้อยห้าสิบเพชรละ หมุนเบิ่งโฆษณากะข่อยเอาเบิดเด้ข่อยลงเพชรก็เอาเพชร ลงอันนั้นก็เอานะ เอาเทาะเพชร พลังงานก็เอาพลังงาน เออ นี่เรทนี่ก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสอง เหลือนิดหน่อย อันดับพลังที่ยี่สิบห้า จาก สี่สิบกว่ามั้ง มื้อนี้อัดขึ้นมา สี่แสนเจ็ดหมื่น เพราะว่าปลดอันนั้นฟิกเกอร์อิหยังไปเบิดแล้ว มาเบิ่งอันนี้ กับอัพดาวกาโร่สามดาวเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าปลุกตื่นยังพอได้ได้ <laughs> บ่มีของ เมดูซ่าข่อยสองดาวม่วงแล้ว นี่คือทีมพลัง อันนี้ก็สิเป็นทีมอันนี้ ทีมแต่เนี่ย ปกติ แต่สิมีทีมตบตีชาวบ้านอีก <laughs> สามทีมข่อย มา ดูของดอง นี่ อัพดาวร้อยยี่สิบแปด แล้วก็วิจัยร้อยยี่สิบ ของดอง อันนี้ก็ไว้ถ้าเปิดเวลหกสิบ ตัวดำแปดสิบ แล้วก็ตัวอาวุธจักใบนะหกใบ เพราะว่าข่อยซื้อนั่นแล้ว ซื้อไอ้แพ็คหนึ่งแปดแปดมาแล้วแพ็คหนึ่ง อันนี้ก็ของหินพัฒนาปีศาจนี่จะเก็บไว้ให้นก โอ้ย นก นกจิบเฟียง เพื่อได้ นี่ก็ใช้ถ่ายอีกซื้ออีกแพ็คหนึ่ง แล้วก็ครบ แล้วก็ตัวดำอีกสิบใบ นั่นแหละแม่อยากได้พอละ บาคุซันบ่อยากได้ บาคุซันไม่อยากได้ คันสิเอาบาคุซันก็ถ่าลูกแก้วตัวอื่นดีกว่า นี่ฟิกเกอร์ ปลดมาถึงชั้นที่หกแล้ว พลังเด้งขึ้นมา เติบหนึ่งอยู่ พลังก็เลย เพราะว่าเมื่อวานนี่ยังอยู่สามหมื่นแสนกว่าเนาะ สามแสนสี่มั้ง มันจำบ่ผิด ฟิกเกอร์ผ่านไปแล้วก็แลบวิจัย ของแมน ไอ้อันนี้ฝึกฝน อันนี้มันมานี่ มันก็มาเปิดชั้นที่สามนี่ก็พลังขึ้นหลายอันนี้ ข้อยไปอัดอันที่สองเบิดก่อนเนาะ คันว่าอัดอันที่สองน่ะก็สิขึ้นหลายอยู่ กดข้ามไปอีก ก็สิเพิ่มไปจักหน่อยก็ยังดี แต่ว่าอันนี้ก็เบิดแล้วมื้อนี้ อัดจนสุดแล้ว ไปละ มา ในหันก็เบิดส่ำนี้ มา เดี๋ยว จากนี้ทีมพลังขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สี่แสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ใส่ทีมก็สิเป็นประมาณนั้นล่ะ ฮะ จะจัดทีม นี่คือทีม เฮ้ย เดี๋ยว ทีมจัดทีมกัน ขอจีนอส เนี่ยล่ะ เอาจัดทีมตบตีชาวบ้านก่อน นี่บ่แม่นใส่ผิด เออ นี่ นี่สิเป็นประมาณนี้ นี่คือทีมตบตีชาวบ้าน ไปเฮา ใครจะเป็นผู้โชคดี <laughs> ใครจะเป็นคนโชคดี เดี๋ยวหาก่อน เลื่อนหาก็สิใช้เวลาแหน่จักหน่อย ฟูบุกิ ตัวแบก กัดฟูบุกิ หา เอฟ ซี แล้ว เอฟ ซี ผู้ที่มาใหม่ ผู้ใดพัน ผู้ใดพันได้ข่อยพันได้ตบก็ทักมาบอกข่อยแหน่เด้ เพราะว่าข่อยก็หลงๆลืมๆแล้ว โอดไม่รู้นี่ก็ถูกไปแล้ว โอดไม่รู้นี่ เดี๋ยวเราเลื่อนหาก่อนเผื่อมันอันนั้น ไผที่ว่านี่ตำนานเทพก็ ไปก่อน เดี๋ยวเลื่อนหาก่อน มื้อนี้มันมี มันมี อี เอ็กซ์ พี คูณสองเนาะ คันลงเบิดก็ดีเดะ พลังเราก็สิไปเร็วขึ้น อันนี้เขาเจ้าเสี่ยงตัวกันเบิดแล้ว เดี๋ยว หาก่อนจักหน่อย ใช้เวลาจักหน่อยในการหาคน <laughs> หาคนถูกกระทำ ไป อยู่ไสล่ะบัดนี้ ใครสิได้ถือคนถูกกระทำนี่ละ ไม่รู้จัก นี่ อ้าย ดีครับอ้าย ดีครับ เนี่ย ทักข้อยบ่ ทักข้อยก็ถูกตั่ว <laughs> โดนไปซะ ตัว ไป โซนิกฝังก่อน บ่แม่นเด้ บุ เอ้ย โอ้ โซนิกเขาเร็วกว่าปะ อุ้ย สับใส่หมูเมงข้อย หมูเมงไรเดอร์ ชูเข้าไป โอ้ สับหน้าไปอีก ไป โอ้ เขาเร็วกว่าสองตัวอีก เฮ็ดจั่งใดข้อยมาสิได้ออกบัดนี้ ไป หมูเมงข้อยบูทจักเทื่อแหน่ ไปกดออโต้ไปเลย เออ หมูเมงบูทขึ้นมา ไป โซนิกสับหน้าไป โซนิกฝัง สีเงา ชู สวย ตัดอะตอมเขา <laughs> เขาตัดอะตอมอีก ชู หาแสนแปด โอ้โห ลมสอง ชู สับหน้าไป มาแล้ว งูกิงกอง จงออกไป ชวด หาแสนลงยานี่ <laughs> เจอแปดแสนไปจะหาวันนี้ เบิดแล้วโซนิก เฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว เฮ้ย กาโล เอ้ย โกเกสึบ่ได้ออก เอ้า กาโร่ซับหน้าไปชูเรียบร้อยดำกันเลย ไป โซนิกซับถึกซับหน้าอีกถึกสตันไปโซนิกฝังสีเงาชูเรียบร้อย อะตอมตัดมาตัดอะตอมชูตูมเข้าไป อ้าวสามสองเอา ชูซับหน้าไป งูเขียวข่อยบัดนี้งูเขียวอสรพิษจู่โจมชวบจู้ไปเรียบร้อย นี่พลังมันห่างกันไอ้หนูคนเลยอ่ะ <laughs> แก้วแก้ว นี่ละ ถ้าข่อยถึงตัวบนละผู้ใดก็เลย ไปเฮานี่ละทีมตัวปีชาวบ้านเฮามาดูอันดับพลังเดี๋ยว หาคนตึงๆแล้วสายฟรีอยู่นี่ ที่ว่าจัดทีมไว้นะ ไปเดี๋ยว นี่ไปนี่ เอส ดี ตำนานไอ้ปิ้นบ่ปิ้นสายฟรี เอามาเบิ่งดูล่ะปิ้นนี่ นีโอปริน เดี๋ยวเจอซีรีส์ใหม่ ไล่ล่ากิวนีโอ <laughs> ไล่ล่ากิวนีโอ เซิร์ฟเวอร์ห้าเจ็ดแปด เรียงเรียงคิวเลย ไปคิงเอนจินตูมบอกไฟไปแล้วสอง ซับนาไป โซนิกเขาฝังสีเงาใส่ใต้ดินคอยชูตัวประกอบ อ่ะบูเมงมูดขึ้นมา ชูโซนิก ฝังสีเงาใส่ใต้ดินขึ้น ไป ไป เอาแล้ววันนี้รัวแขนอุลมานชูเข้าไปสตันบ่ รู้สตันกาโร่ข่อยอีกตายบัดนี้ ไป งูเขียวข่อยกัดก่อนเธอหนึ่ง หงลูกไฟชูเข้าไปจู้โชเข้าไป ตายแล้วบัดนี้ชูเข้าไป พิตาแพ้ที่เราข่อยบัดนี้ มาคิงเอนจินชู ตึกตึกตึกโจเข้าไปโจเข้าไป ไปสับหน้าไปอีกหนึ่งครั้ง ตายแล้วโซนิกสับหน้าไปแล้วบัดนี้ โซนิกฝังสีเงาชูเรียบร้อยโซนิกข่อยบ่ได้ออกแล้วไป ชู เข้าออกก่อนคู่โตเลยชูสับหน้าไปอีก ชูเข้าไป มาอสรพิษจู่โจมชูปุ๊บไปชูหาแสนเจ็ด เอาเด็กล่ม กาโร่ปล่อยมัด ตบบ้องหูไปชู ตูมเข้าไป คิงไปวัน คิงไปวันแล้วมาบัดนี้โซนิก <laughs> ลูกกระจอกจีนัดได้บัดนี้ เจ้าเอ้ย ตบไปซะกาโร่ยังถึกทนได้ มา อสรพิษจู่โจมสามตัวชูบสี่แสนแปด เอาดวงก็ไปบัน ไป กาโร่ไปมัดชูตบบังหู ตูมเข้าไป ลมวะเอ้ยลมสวย โซนิกซับ โซนิกฝังสีเงาชู เข้าไป นกไฟมาแบบนี้ ตีธรรมดาใส่กาโร่ ซับหน้าไปให้ทุชูเรียบร้อย ลมไอ้ โอเค ปิดฉากได้ปะ งูเขียวจู้สตันเรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าเจ็ดแปด ไปแล้วครับ